ลัคนาราศีพฤษภปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่ต้องสำเร็จ มีการติดต่อเดินทาง งานเยอะและรักสดใสชัดเจนครับ สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาชาแนลนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า อี พี นี้นะครับ เราจะมาฟังคำทำนายนะครับ ว่าปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ กับคนที่เมื่อผูกดวงตามเวลาเกิดนะครับ ลัคนาสถิตพฤษภนะครับ หรือคนที่เกิดในช่วงราศีพฤษภก็ฟังได้ดีเช่นเดียวกันเลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีแล้วนะครับ ก็ขอ Merry Christmas นะครับ และ Happy New Year ทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็มีหิมะตกมาด้วยนะครับ เพราะคลิปเรานี่ฟังได้ทั่วโลกเลยนะครับ และก็สวัสดีปีใหม่ไปเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับ อาจารย์เกตเทวาขอให้พบแต่สิ่งดีๆครับ สิ่งที่ร้ายขอให้มลายหายไปเลยนะครับ และทีนี้เรามาดูนะครับว่าคนที่เกิดราศีพฤษภจะมีลักษณะนิสัยเช่นไรนะครับ แน่นอนครับเป็นคนที่อารมณ์ศิลปินครับ และมีดื้อในบางเวลาด้วยนะครับ แล้วเป็นราศีที่หาเงินเก่งมากเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ย หลายๆ คนอยู่ในราศีนี้นะครับ แล้วก็หาเงินเก่งเป็นเศรษฐีเลยนะครับ ตรงนี้ และชอบการมีชื่อเสียงครับ แต่ไม่ทำตัวเด่นดังมากเกินไปนักครับ แล้วก็ชอบดนตรี entertain เจ้าเสน่ห์ ดูแล้วสุขุมเยือกเย็นครับตรงนี้ และในช่วงปีที่ผ่านมาครับ เจอการเปลี่ยนแปลงเยอะครับ งานก็ไม่น้อยเลยก็ว่าได้ ดวงก็จะขึ้นขึ้นลงลงครับ รายจ่ายนี่เรียกว่าราหูค้นทรัพย์เลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ผิดหวังมากกว่าสมหวังนะครับ ถ้าใช่นะครับ อยู่ลัคนาราศีพฤษภแน่นอนเลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อแม่นยำแล้วนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ให้กดติดตามนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กด กระดิ่งทั้งหมดอีกครั้งนึงนะครับ ก็จะเป็นรูปนี้นะครับ นี่ก็เรียกติดตามแล้วครับ เพราะเราจะส่งคำทำนายไปถึงมือถือของท่านแบบล่วงหน้านะครับ อยู่บนที่ไหนก็ฟังได้หมดเลยนะครับ ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับ มีปัญหาบอกทางแก้ก่อนอีกครับ โอ้ดีแบบสุดๆเลยนะครับ กดติดตามได้เลยนะครับ แล้วก็สมัครมาเป็นสมาชิกได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ และต้องย้ำกันเลยนะครับว่าคำทำนายนี้เราใช้ดาวจรในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทั้งปีนะครับ เป็นภาพรวมเป็นแมสครับ แต่ถ้าจะให้แม่นยำการันตีตรงและชัดเจนนะครับ ต้องดูดาวพื้นดวงของท่านด้วยนะครับ บวกดาวจรนะครับ ถ้าสนใจก็แอดไลน์มาดูดวงกันได้ที่ ไลน์ แอส ไอ เกตเทวา หกห้า ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือดวงดาวทั้งปีนะครับของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ที่ดาวพฤหัสดาวเสาร์หรือดาวพุธเป็นสีฟ้านั่นคือมีการพักองศานะครับและมีการย้ายด้วยนะครับตรงนี้เพราะนั้นเราไปดูเลยนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ โอ้โหอันนี้บอกได้เลยนะครับว่าเป็นไปในทางที่ดีเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า ดาวเสาร์นะครับก็ย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีในเรือนสุภะแล้วนะครับและดาวพฤหัสดาวแห่งความสำเร็จก็อยู่ในเรือนสุภะด้วยครับโอ้โหเรียกว่าสำเร็จถึงสองดวงเลยนะครับเพราะนั้นเขาเรียกว่าเจอทางที่ใช่แล้วไปให้สุดเลยครับทำเลยลุยเลยเจอแล้วนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยลองผิดลองถูกมาเยอะเพราะฉะนั้นเราลองถูกเราก็ต้องลุยต่อ ดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดีในเรือนสุภะสุภะเนี่ยหมายถึงเป้าหมายหมายถึงความสุขความเจริญความรุ่งเรืองความสำเร็จ แต่จะสำเร็จแบบไหน แน่นอนครับดาวเสาร์ต้องสำเร็จมาจากการที่เราผิดพลาดมาก่อนมีปัญหามาก่อนดราม่ามาก่อนจึงมาเป็นคำทำนายที่เรียกว่าอึดถึกทนจนสำเร็จนั่นไงครับ อุปสรรคที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทานนี่เห็นไหม ก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับในช่วงที่ผ่านมาแต่พอหลังจากนี้ไปเนี่ยเจอทางที่ใช่แล้วนะครับ หรือเหมือนนักวิทยาศาสตร์ บางครั้งเนี่ยเรียกว่าโอ้โหผิดมาเป็นพันวิธี ถูกแค่วิธีเดียวนั่นก็คือถูกแล้วไงครับแล้วก็ใช้ได้เลยไปตลอดไปนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะผิดมาเท่าไหร่เราไม่นับครับเรานับว่าถูกเมื่อไหร่เรารวยเราสบายอย่างแน่นอนว่ามันจะใช้ได้ ไปตลอดชีวิตเลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ ฝากไว้เลยนะครับเมื่อเราเจอแล้วลุยต่อเลยนะครับทำให้เต็มที่ไปให้สุดลิ่มทิ่มประตูครับรับรองชีวิตดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองมั่นคงอย่างแน่นอนครับตรงนี้ และแน่นอนครับเมื่อดาวเสาร์เป็นตัวแทนภพสุภะสุภะเนี่ยยังหมายถึง การเดินทางก็ได้และดาวพฤหัสเนี่ยมาจากเรือนมรณะอีกอีกภพหนึ่งอ่ะมรณะคือการเปลี่ยนแปลงการเดินทางการโยกย้ายและราหูก็มาทับดวงชะตาเห็นไหมเพราะนั้นมันแปลได้ชัดเจนว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการเดินทางอยู่ไม่ติดที่ เพราะนั้นอันนี้ถ้าใครมีแล้วเกิดขึ้นก็ดีใจด้วยนะครับนั่นคือจะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จในอนาคต นะและราหูเนี่ยหมายถึงไฮเทคเทคโนโลยีเพราะนั้นผมก็เลยบอกว่าเทคโนโลยีเลิศออนไลน์รุ่งเห็นไหมก็ราหูมาทับอ่ะถ้าใครทำเอามาประยุกต์ใช้นะครับในกิจการงานที่เรากระทำอยู่นะอันนี้ผมบอกได้เลยว่าชาวลัคนาราศีพฤษภจะสำเร็จมากกว่าคนอื่นเป็นสองเท่าเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นนี้ก็ดีใจด้วยนะครับเรา จะสำเร็จมากกว่าคนอื่นนะถ้าเรารู้จักใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับตรงนี้และเดินทางด้วยนะครับ นะอันนี้ก็บอกไปเลยนะและดาวเนี่ยจะชัดมากนะครับตั้งแต่ที่ฟังคลิปนี้อยู่นะถึงวันที่ยี่สิบเก้ามีนานะ เพราะว่าดาวพฤหัสจะอยู่แค่ตรงนั้นแล้วนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ดาวพฤหัสจะย้ายครับวันที่ยี่สิบเก้ามีนาเนี่ยไปอยู่ในเรือนกัมมะคือการงานโอ้อันนี้ก็ดีเลยเพราะอะไรกัมมะทับลัคนาโอ้โหแล้วพฤหัสเป็นสี่โยกหลังเขาเรียกพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยจะเจริญยิ่งยศนา เห็นไหม หลังยี่สิบเก้ามีนาไปแล้วก็จะเป็นจังหวะที่ดีต่อเนื่องไป เพราะฉะนั้นเนี่ยปฐมเกณฑ์คือมีเมตตามหานิยมเป็นที่รักเจ้านงเจ้านายรักมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราได้เป้าหมายแล้วถูกไหม หลังจากนั้นเราก็ลุยต่อเลยพอหลังที่แปด ยี่สิบแปดกันยาก่อนนะครับแล้วเราก็ยกกลับมาอยู่ในเรือนสุภะอีกเสร็จแล้วก็จะวันที่แปดพฤศจิกาก็ยกกลับไปอยู่ในเรือน กัมมะอีกเห็นไหมมันมีแต่สุภะกัมมะเนี่ยคือมันไปในทางที่ดีแล้วนะครับ อย่าไปกลัวนะครับคนลัคนาราศีพฤษภว่าราหูทับฉันแย่แน่ก็ไม่ใช่นะครับ เขาเรียกว่าอสุรินมาดแมนกลุ่มรักเมษพฤษภตามจักรเลิศแล้ว เห็นไหมเลิศแล้วนะมันดีมันเจริญแต่เราต้องยอมเหนื่อยยอมแลกเพราะราหูคือการที่เราต้องยอมเปลี่ยนแปลงเห็นไหมที่ผมเน้นย้ำตรงนี้มากๆเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจเมื่อเราเข้าใจเรายอมเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่า Better Life ทำได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ เวลาก็เดินมาเรื่อยๆถูกไหมครับพอมาถึงช่วงที่ดาวพุธกับดาวราหูทับตัวเราเลยนะครับ ช่วงไหนก็คือช่วงที่ดาวพุธนะครับดูซ้ายมือนะครับสถิตลัคนาราศีพฤษภครับยี่สิบเก้าเมษายนถึงสองกรกฎาคมหรือถ้าจำง่ายๆก็คือเดือนพฤษภากับ มิถุนายนนั่นเองนะครับสองเดือนนี้ให้ระวังอะไรบ้าง โอ้โหระวังเอกสารสัญญาการงานยึกยักสะดุด นะครับเงินก็สะดุดด้วยนะเพราะดาวพุธก็เป็นดาวการเงินราหูก็เป็นดาวการงานงานกับเงินมีปัญหาในช่วงห้วงเวลานั้นเพราะนั้นต้องงดยืมระวังหายอย่าพกเยอะนะครับหรือโดนหลอกโดนโกงอย่าไปเซ็นสัญญาอะไรช่วงนั้นใครมาพูดอะไรอย่าไปเชื่ออย่าไปหลงกลนะครับให้ผ่านช่วงเวลานั้นก่อนนะแล้วดาวพุธอีกดวงนึงมาจากพระปุตตะมีมุมจะทะเลาะกับลูกกับบริวารเนี่ยยิ่งเป็นคนถ้าเป็นบริวารเป็นลูกน้องคืออะไรเรื่องงานเนี่ยครับอาจจะทำงานแล้วทัศนคติไม่ตรงกันเนี่ยทะเลาะกันได้เลยนะครับเพราะนั้นให้คิดก่อนพูดก่อนโพสต์นะ และดาวเนี่ย จะส่งผลเรียกว่า ชัดเจนหรือรุนแรงมากขึ้นเนี่ยช่วงที่ดาวพุธพักลัคนาราศีพฤษภก็คือยี่สิบเอ็ดพฤษภาถึงแปดมิถุนายนนะครับอันนั้นฝากไว้ด้วยนะครับในช่วงสองเดือนนี้นะพยายาม save ตัวเอง save คำพูด save เงิน save งานนะครับ save ทุกอย่างนะครับ แต่ก็ไม่ได้รุนแรงมากนะหรอกแต่ว่าอย่างที่บอกคือดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนการงานนะก็คือเกิดแต่มีคนช่วยแต่ถ้าเราระวังไว้ไม่เกิดจะดีกว่าไหมนะครับตรงนี้แล้วก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงอีกนะครับว่าท่านมีดาวพุธกับราหูเดิมอยู่แบบนี้ไหมนะครับมันจะส่งผลได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะนั้นฝากไว้นะครับสองเดือนพฤษภากับมิถุนายนนะครับเรื่องที่จะเกิดก็เหตุการณ์ประมาณนี้ถ้าเราป้องกันเราก็เลี่ยงก็ไม่เกิดก็ได้นะครับตรงนี้ บอกแล้วว่าบอกก่อนรู้ก่อนมีปัญหาแก้ได้ก่อนเห็นไหมบอกทางแก้ไปเรียบร้อยแล้วอย่าไปพูดเยอะอย่าไปให้ใครยืมเงินอะไรแบบนี้นะครับอย่าไปหลงกลใครง่ายๆอย่าหูเบานั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องการเรียนครับดีเลยล่ะครับพฤหัสอยู่ในเรือนสุภกรรมะเนี่ย นะเรียกว่ามีมุมประสบความสำเร็จสอบติดนะครับ ได้ครูบาอาจารย์ดีก็ลุยได้เลยนะครับตรงนี้จะมีข่าวดีในเรื่องการเรียนนะครับ ต่อมาเรื่องลูกเรื่องบริวารบ้างนะครับ อยู่ในมุมที่ดีแหละครับนะครับโดยรวมแล้วนะแต่ระวังสามช่วงเวลาสามช่วงเวลาที่ผมพูดก็คือ ดาวพุธนะครับมีพักนะครับวันที่ยี่สิบสามมกราคมถึงสิบเอ็ดกุมภาพันธ์อันนี้ช่วงที่หนึ่งพอพักมันก็ยึกยักอ่ะอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคิด แต่ช่วงที่หนักที่สุดก็คือช่วงนี้พุธพักราศีพฤษภครับยี่สิบเอ็ดพฤษภาถึงแปดมิถุนายนในช่วงนี้ระวังให้มากนะครับ ช่วงที่สามก็คือสิบห้ากันยาถึงสามตุลาครับเห็นไหมบอกวันเวลาละเอียดแล้วก็จำไว้นะครับอย่าลืมนะหรือกลับมาดูซ้ำๆใหม่ได้เลยนะครับเซฟเก็บไว้ดูได้นะครับตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นระหว่างแค่สามช่วงเวลานี้นะช่วงอื่นก็จะชิลๆสบายๆไม่ค่อยมีปัญหานะครับตรงนี้ นะฮะและอันนี้ก็ต้องมาขยายความให้อีกนิดนึงนะครับว่าให้เน้นฟังใช้หูมากกว่าปากเพราะอะไรครับเพราะดาวตัวแทนภพปุตตะก็คือดาวพุธ ดาวพุธเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ลูกหรือได้บริวารที่เป็นคนช่างพูดช่างเจรจาคุยเก่ง เมื่อเขาพูดเก่งเราก็ต้องไงรับฟังรับฟังใช้อะไรใช้หูแต่เราใช้ปากมากไงเป็นไงเดี๋ยวพุธอันธพาลวิวาทราหูไงก็จะทะเลาะกันไงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราใช้หูก็คือเปิดใจรับฟังเขาพูดเราจะได้มุมมองทัศนคติใหม่ๆและเขาก็จะนำไปใช้และประสบความสำเร็จและพาเรารวยพาเราดีพาเราเฮงพาเราสำเร็จเหมือนที่ดาวเสาร์อยู่ในภพสุภะไงนะอันนี้เป็นทริคเป็นเทคนิคเลยนะครับใช้หูฟัง มากกว่าใช้ปากนะครับกับลูกกับบริวารนะครับแล้วจะดี ความรักเนี่ยก็ต้องบอกว่าดีขึ้นนะครับไม่มีดาวร้ายๆมาทำมุมแล้วนะครับและที่สำคัญคือดาวอังคารเนี่ยตัวแทนภพ ปัตตนิเนี่ย เรียกว่าเดินดีทั้งปีครับนะเดินเป็นจังหวะจักโคนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยส่งผลร้ายนะครับ และกลายเป็นส่งผลดีด้วยซ้ำนะครับไม่งอแงไม่งี่เง่า ถ้าเดินพักองศานี่งี่เง่าเลยนะครับแต่พอเดินดีก็เราก็สบายใจแต่ขึ้นอยู่กับตัวเราเพราะเราประจำตัวเราเป็นดาวศุกร์ครับ เจอมาเยอะมากนะครับคนดาวศุกร์มักจะมีนิสัยอารมณ์ศิลปินไงก็เลยออกแนวอินดี้ไงครับถ้าอินดี้มากเลือกมากคิดมากคิดเยอะนั่นแหละครับก็โสดต่อไปนะครับแต่ถ้าเราไม่เยอะอ่ะเราเปิดใจเราแบบเขาเรียกว่าเป็นโลกของเราอ่ะเปิดรับใจรับฟังเรียนรู้ ที่มันอยู่ในกฎเกณฑ์ที่เรารับได้ไม่มากไม่น้อยเกินไปอันนี้จะดีครับมีมุมที่จะเจริญความสัมพันธ์และก้าวหน้าเป็นแฟนและเป็นคนรักและได้แต่งงานในที่สุดนะครับตรงนี้ ส่วนคนมีคู่ให้ช่วยกันทำมาหากินทั้งทางตรงและทางอ้อมคือบางคนทำด้วยกันอยู่แล้วก็ทำไปเลยยิ่งดีหรือบางคนไม่ได้ทำก็ไปช่วยรับส่งเป็นกำลังใจให้กันและกันอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะดีแน่นอน ดาวประจำตัวเราเป็นดาวศุกร์เราชอบเที่ยวชอบ entertain เพราะนั้นเราก็ไปทั้งเที่ยวและทำบุญด้วยเลยก็จะสมานสามัคคีสมานฉันท์รักกันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาเรื่องสุขภาพครับดีขึ้นนะครับแต่ระวังครับพักผ่อนน้อยครับ เพราะอะไรเพราะดาวราหูมาทับไงกลางคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนงานเยอะเห็นไหมก็จะ มีปัญหาสุขภาพได้นะครับแล้วไปไหนก็ต้องใส่แมสนะครับป้องกันตัวเองไว้ก่อนการจะตกแนะนำให้ออกกำลังกายหาหมอส่วนการไหว้พระเสริมดวงเนื่องจากพระราหูมาทับดวงชะตาก็ไหว้พระราหูพระเสาร์อยู่ในภพสุภะไหว้แล้วก็ยิ่งประสบความสำเร็จนะไปไหว้ได้เลยนะครับพระเสาร์กับพระราหูนะครับ ครอบครัวดีขึ้นครับแล้วดาวพฤหัสเนี่ยหลังวันที่ยี่สิบเก้ามีนาไปแล้วเนี่ยเห็นไหมไปเล่นกับเจ้าเรือนพันธุด้วยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีบางคนนะครับที่จะได้บ้านใหม่รถใหม่ด้วยนะครับในจังหวะนี้ดีใจด้วยนะครับ ส่วนเรื่องโชคลาภโดดเด่นเลยล่ะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นตัวแทนภพลาภะไปอยู่เรือนสุภะครับแต่วิธีเทคนิคคืออะไรรู้ไหมครับสุภะเป็นดาวเสาร์เสาร์นี่ไม่ใช่ของใหม่ครับมันต้องเล่นเลขเก่าๆตามเลขเก่าๆนะครับ ดาวเสาร์ก็คือมีอายุแก่ก็ซื้อกับคนมีอายุมากอะไรพวกนี้จะดีนะครับ ดาวพฤหัสมาจากเรือนมรณะด้วยเลขเกี่ยวกับความเป็นความตายอะไรแบบนี้นะครับเลขรถพยาบาลรถมูลนิธิอะไรต่างๆถ้าเราเห็นในช่วงใกล้วันรางวัลออกก็ซื้อได้หรือ สุภะแปลว่าเล่นจากแดนไกลครับบ้านเรา เอ อี ซี มีเล่นเหมือนกันนะครับก็ลองไปศึกษาดูได้นะครับตรงนี้ ก็จะมีมุมที่ถูกแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะถ้าพื้นดวงมีก็ถึงจะถูกเยอะนะถ้าพื้นดวงไม่มีก็ไม่ถูกหรือถูกนิดเดียวนะครับแล้วก็ฝากสุดท้ายคือสร้างวัดด้วยนะครับจะยิ่งดีนะครับ และนี่ก็คือภาพรวมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นำไปประยุกต์ใช้กันได้เลยนะครับตรงนี้ แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับฝากไว้เลยนะครับถ้าใครอยากจะดูดวงแบบละเอียดแบบนี้เลยนะครับเนี่ยทุกเรื่องแหละครับทุกปัญหามีทางออกครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับ ทำยังไงครับเข้าไปที่ ไลน์ เพิ่มเพื่อนนะครับพิมพ์ at sign G R E A T A W A หกห้า ตามภาพที่ขึ้นนี้นะครับแล้วที่คลิกเพิ่มเพื่อนตรงนี้นะหรือถ้ากดผิดมาเพิ่มเพื่อนข้างในนี้ก็ยังทันนะครับก็จะขึ้นรูปนี้มานะครับสวยงามแล้วไปกดรูปคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าจองคิวนะครับก็จะมีแอดมินมาคอยตอบให้ได้เลยนะครับ และฝากไว้ครับรับออกงานอีเวนต์ครับ โอ้เรียกว่าภาพนี้ชัดเจนสนุกสนานเฮฮาได้ทั้งความรู้ได้ทั้งสาระและความบันเทิงใครเป็นเจ้าของกิจการอยากได้ไปร่วมงานนะครับรับประกันเลยครับ รับประกันความแม่นยำด้วยรับประกันความสนุกสนานด้วยนะครับ และจะได้ smile face กลับไป อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ก็ add ไลน์ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าได้เลยนะครับ และสุดท้ายก่อนจากกันไปครับ ผมมีบอกเลยว่าลัคนาเนี่ยแม่นกว่าราศีนะครับถ้าใครอยากรู้ลัคนาดูผูกดวงให้ฟรีครับก็ นี่เลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดและเวลาเกิดที่เป๊ะๆครับใต้คลิปนี้เท่านั้นครับเดี๋ยวตอบให้แน่นอนครับและอย่าลืมไปชมคลิปถัดไปนะครับและอย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่ง เพราะจะทำให้คุณฟังก่อนรู้ก่อนและรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนด้วยครับและพบกันครับอาจารย์เกตเทวา